สวัสดีเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ หรือวันเช้าวันอาทิตย์ครับ เช้านี้ครอบครัวเรามีกิจกรรม ช่วยกันทำความสะอาดสวน แล้วก็สวนหย่อมบริเวณหน้าบ้านด้วยครับ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีครับ แดดไม่แรงเหมือนเมื่อวานครับ ก้อนเมฆเยอะ แล้วก็ เหมือนฝนใกล้จะตกแล้วครับ เหมาะแก่การ ทำสวนเก็บกวาด ต้นไม้ใบหญ้าที่รกไปดูกันเลยครับ ส่วนแรกจุดนี้คือทำไปกันบ้างนะครับ เป็นบางส่วนครับ แล้วก็ส่วนนี้บริเวณ ซุ้มองุ่น ก็ เริ่มสะอาดหูสะอาดตาบ้างนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็น โซนที่ตอนนี้ บริเวณ จุด ฟอกอากาศครับ จุดฟอกอากาศหมายถึงเป็นบรรดาต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศทำให้อากาศบริเวณรอบบ้านสดชื่นครับ เป็นไม้ฟอกอากาศทั้งหมดครับ อย่างเช่นต้นนี้ครับเป็นกล้วยไม้ครับ แล้วก็ต้นเฟิร์นครับ แล้วก็ที่เป็นม่านตัวนี้ครับ ก็เป็น เขาฤาษีครับ ส่วนข้างบนก็เป็นเฟิร์นครับ จะรู้สึกเลยว่าบริเวณ เอ่อ เราอยู่รอบ ต้นไม้ฟอกอากาศจะรู้สึกเย็นสดชื่นครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนก็ตามครับ อันนี้จะเป็น รากอากาศจากไอ้ ไม้เถาครับ เป็นพวก อ่าตระกูลพวกพลูด่าง หรือว่าเป็น มอสเตอร่าอะไรพวกนี้ครับ เป็นรากอากาศที่ห้อยลงมาครับ บริเวณข้างบนก็จะเป็นพวกเขาฤาษีที่ผมทำห้อยไว้ครับ ค่อนข้างเป็นธรรมชาติครับ จาก บริเวณนี้คือ เป็นที่โล่งเลยครับ แต่ตัวนี้ผมทำเป็นป่าย่อมๆนะครับ ต่อไปก็จะไปโซนสวนครับ สวนเราตอนนี้เริ่มสะอาดหูสะอาดตาครับ ก่อนหน้านี้คือรกมากๆครับ ประกอบกับหน้าฝน พาไปดูฝรั่งครับ ดกมากๆครับ เต็มต้นเลย อันนี้ใช้ถุงยางห่อไว้ครับ ยังห่อไม่เสร็จเลย ส่วนอีกหนึ่งจุดก็เป็นต้นน้อยหน่า ออกลูกประมาณหกลูกได้ครับ ตอนนี้กำลังจะไปเรียกน้องพัตเตอร์มาช่วยกันทำครับเพราะน้องพัตเตอร์บอกก่อนหน้านี้คือ เดี๋ยวสักพักให้มาเรียกครับ ตอนนี้กำลังจะไปเรียกน้องพัตเตอร์ครับ พัตเตอร์ โอ้โหมาแล้วครับ
ตัวร้อน
ตอนนี้น้องพัตเตอร์มาแล้วครับ ไปทำอะไรครับวันนี้
วันนี้แม่พาไปกวาดไม้ไม้กันเล่น
โอ้เด็กขยันครับดูครับเดี๋ยว ไฟ
ตอนนี้กำลังจุดไฟ กำลังกวาดใบไม้โอ้ย
โอ้โหเด็กขยันครับ
เย้
ช่วยพ่อแม่
โอ้
ทำงานบ้านครับ ดูครับ
โอ้
โอ้โห แรงเยอะครับแรงเยอะ โอ้โหแรงโคตรเยอะครับดูครับ
ฮะ ต่อไปต่อไปกวาดตรงนี้ให้สะอาดโอ้
โอ้โห
ต่อไปไปหนึ่งจุดครับ มาตรงนี้ เอ๊ะเอ๊ะ ดู หัวอยู่
ไป
จุดนี้ครับ
โอ้โหเด็กขยันครับดูครับ
ตอนแค่นี้ครับผมไปกวาดต่อ